สวัสดีค่ะ มาตามนัดช่วงเย็นนะคะ ที่บอกว่าลายมือเศรษฐีนะจะดูยังไงนะคะ ข้อสำคัญคือ เส้นลายมือนะคะ ทุกเส้นนะคะ ต้องมี พลัง นะคะ ต้องมีพลังหมายถึงอะไรเส้น ทุกเส้นนะคะ เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจและเส้นวาสนานะคะ ที่บอกว่าต้องมีพลังนะคะ ดูยังไง นะคะ ฐานหลักทรัพย์ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ ฐานหลักทรัพย์แบบนี้ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ ถ้าฐานหลักทรัพย์ไม่แข็งแรงจะเป็นเศรษฐีไม่ได้นะคะ ถึงจะมีเส้นวาสนานะคะ มันก็ทำให้ ฐานหลักทรัพย์นะคะ ถ้าไม่มีฐานหลักทรัพย์ดีๆนะคะ แบบนี้นะคะ ฐานหลักทรัพย์แบบนี้นะคะ ต้องเป็นลักษณะของฐานหลักทรัพย์ที่แข็งแรงด้วยนะคะ และ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่เส้นวาสนาเส้นเดียวนะคะ องค์ประกอบของเส้นต้องมีเพิ่มเติมหลายจุดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเส้นลายมือเนี่ยนะคะ เส้นลายมือของเราเนี่ยนะคะ แต่ละเส้นแต่ละจุดนะคะ ต้องไม่มีเครื่องหมายลบ นะคะ เครื่องหมายลบก็คือเส้นขีดนะคะ ที่เคยเสนอไปแล้วนะคะ ลักษณะของเส้นนะคะต้องมี นะคะ ต้องมีเส้นแบบไหนนะคะ เรามาดูนะคะ ลักษณะ ก่อนที่เราจะดูเนี่ยนะคะ นิ้วมือก็จะบ่งบอกได้ด้วยนะคะ วาสนาลำบาก วาสนาลำบากสบายลำบากแล้วก็สำเร็จไหม และต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะเป็นเขาเรียกว่านิ้วมือมันจะบ่งบอกอะไร ผู้มีอำนาจนะคะ ผู้มีอำนาจ ผู้มีวาสนานะคะ นิ้วมือต้องเป็นมัดเป็นป้อง ถ้าเป็นผู้หญิง นิ้วมือเป็นมัดเป็นป้องก็ต้องสั้นๆหน่อยนะคะ อย่ายาว อย่าหนาเกินไปนะคะ อย่าหนาเกินไปนะคะ นิ้วมือต้องเรียวๆ ถ้าผู้หญิงที่นิ้วมือเรียวๆนะคะ ยาวๆ แล้วก็สั้นๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ จะบ่งบอกถึง จะเป็นเถ้าแก่เนี้ย รู้จักเถ้าแก่เนี้ยไหม เถ้าแก่เนี้ยหรือซีเนี้ยนะ คนจีนเขาบอกอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นเถ้าแก่เนี้ยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนิ้วมือจะเป็นมัดๆนะคะ สั้นๆหนาๆอวบๆเป็นมัดเหมือนข้าวต้มมัด นะคะ อันนี้จะเป็นเถ้าแก่เนี้ย เถ้าแก่ใหญ่ก็นิ้วมือก็จะเป็นมัดเหมือนกันนะคะ เป็นมัดๆเป็นป้องๆหนาๆอิ่มๆนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าผู้มีอำนาจ ผู้มีวาสนานะคะ แล้วก็มีอำนาจด้วยนะคะ บ่งบอก การที่จะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา นะคะ แล้วเส้นเนี่ย เส้นแต่ละเส้นเนี่ยนะคะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจเนี่ยนะคะ และเส้นวาสนาและทุกเส้นนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เส้นอะไรก็แล้วแต่เครื่องหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเรียกว่า เส้นอะไรนะ ที่อาจารย์เคยพูดไปนะคะ เส้นแต่ละเส้นนะคะ เส้นหลักๆเนี่ยเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจเนี่ยนะคะ ต้องไม่ชำรุดนะคะต้องมีแสงมีออร่านะคะเห็นไหมคะคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะเส้นแต่ละเส้นจะไม่มีรอยตัดนะคะ รอยตัดรอยอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีถึงมีบ้างแม้ว่าก็มีได้มีเสียอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะของผู้ มีวาสนานะคะเนี่ยเส้นมีเส้นวาสนาขึ้นมายาวมีเครื่องหมายรูปตัววีนะคะเครื่องหมายแบบนี้นะคะจะเป็นลักษณะของเครื่องหมายที่ดีด้วยปลายของเส้นนะคะปลายของเส้นจะมีเครื่องหมาย ข้าวหลามตัดนะคะ ข้าวหลามตัดแบบนี้หรือเป็นเครื่องหมายรูปตัววีนะคะหรือเครื่องหมายรูปตัว Y นะคะและปลายเส้นนะคะถ้ามันเป็นลักษณะของรูปดาวนะคะ เป็นรูปดาวก็ดีนะคะแต่ทับเส้นไม่ดีนะ เห็นไหมคะ แล้วเส้นแต่ละไอ้ข้อนิ้วมือแต่ละข้อเนี่ยนะคะจะมีเส้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นนะคะไม่เป็นตะข่ายนะคะ ไม่เป็นตะข่ายที่มีเป็นเส้นเป็นมัดๆแล้วก็ต้องมีเส้นหนาๆเนี่ย มีเส้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ผู้การเงินจะจับเงินไปได้เรื่อยๆหาเงินเก่งนะคะ ลักษณะของเส้นพวกนี้นะคะจะเป็นเส้น ดูอะนะคะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าดูต้องดูทั้งซ้าย และขวานะคะประกอบไปทั้งซ้ายและขวานะบางคนข้าง ขวาดีข้างซ้ายไม่ดีข้างซ้ายดีข้างขวาไม่ดีนี่มันก็จะ บ่งบอกได้เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันติดขัดนะคะ ดูนะคะนี่เห็นไหมคะเส้นแบบเนี้ยรวยได้เงินจับเงินเป็นก้อนนะคะจับเงินหลายร้อยล้านได้ นะคะ หลายร้อยล้านเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดขึ้นจากเครื่องหมายพวกเนี้ยเครื่องหมายพวกเนี้ยอย่างเงี้ยที่อยู่ใต้นิ้วกลาง นะคะถ้าไม่มีเครื่องหมายแต่ถ้าเกิดมันกระโดดขึ้นมาตามตรงนี้ก็ อายุน้อยๆมันก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเงินที่เราได้มาเราจะอยู่กับเราไหม นะคะ ถ้าเป็นลักษณะเส้นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยคนที่จะรวยเป็นร้อยร้อยล้านนะคะพันพันล้านร้อยร้อยล้านจะกี่พันล้านก็สามารถทำได้นะคะถ้ามีเส้นลักษณะแบบนี้ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะใครมีบ้างนะคะแต่ส่วนมากอะนะ ส่วนมากเลยคนที่มีลักษณะของเส้นพวกนี้นะคะรวยเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ค่อยมานั่งดูดวงหรอกนะคะส่วนมากก็คนที่มีปัญหาส่วนมากคนที่มีติดขัดนู่นนี่นั่นนะคะก็อยากจะรู้นะคะ เพราะอาจารย์ก็เคย อาจารย์เคยทำธุรกิจมาก่อนนะคะ เพราะว่าธุรกิจที่อาจารย์ทำอาจจะรู้จักคนมีฐานะเยอะนะคะ ก็เคยได้เห็นนะคะว่านิ้วมือเขาเป็นยังไง สังเกตนิ้วมือเส้นลายมือเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองเห็นแล้วก็รู้นะคะ มันก็เลยแบบได้นะคะ ก็จะเห็นมองเห็นเส้นลายมือของบุคคลที่เขามีหลักทรัพย์เยอะๆนะคะ ซื้อเวลาซื้อของซื้อทีหลักล้านนะคะ หลักแสนหลักล้าน นะคะ มันก็เลยจะเห็นว่าโอ้เส้นคนฝ่ามือคนนี้โอเคมีศรัทธามีเงินมีฐานะนะคะ บางทีก็มีคนที่เข้ามาสอบถามที่สำนักงานก็มีนะคะ จะขายที่โอ้โห180 ล้าน คนที่จะขายสัก80 ล้านอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องจะขายที่ได้ไหมที่ตรงนี้จะทำยังไงให้มันขายได้นะคะส่วนมากก็จะมีเป็นลักษณะมาถามเกี่ยวกับเรื่องขายที่ขายทางมากกว่านะคะ ที่มีคนมีเงินมีฐานะเข้ามาเนี่ยแล้วจะทำตรงเนี้ยจะได้อีกไหมอีก50 ล้าน80 ล้านอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีเส้นพวกเนี้ยเข้ามานะคะ จะเห็นเส้นลายมือสวยมากนะคะ ขายได้ไม่ได้ก็ดูนะคะและปัจจุบันตอนนี้ขายได้ไม่ได้ติดตรงไหนนะคะ ก็จะบอกได้นะคะ ว่าติดตรงนี้ติดตรงนี้ก็แก้ไขเอานะคะ อาจารย์ไม่ได้แก้ไขแบบ ไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้กรรมไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะ ไม่ได้แก้ไขตรงนั้นนะคะ แก้ไขที่เส้นนะคะ แก้ไขที่จุดตรงไหน เป็นจุดบอดนะคะ ที่เราไม่ยังรอเงินแล้วเรายังไม่ได้นะคะ มันต้องมีจุดบอดบนฝ่ามือนะคะ จุดบอดตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยรอเงินอยู่ทำไมยังไม่ได้จะรอทำอะไรอยู่ทำไมยังทำไม่ได้ มันก็ต้องมีจุดบกพร่องบนมือนะคะ บนเส้นลายมือหรือตรงที่นิ้วมือก็โอกาสมี มันเกิดขึ้นได้ทุกจุด มันก็ส่งผลเหมือนกันนะคะ ถึงบอกว่าคนที่ถามบ่อยๆนะคะ ถามเรื่องหลายๆอย่างที่ถามกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินนะคะ จะทำธุรกิจอะไรดีนะคะ อาจจะเปลี่ยนอาชีพดีไหม จะทำอะไรดีไหม จะเปลี่ยนจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ย เราดูได้นะคะ จากเส้นลายมือนะคะ ทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จะรวยมั่งคั่งร่ำรวยมากแค่ไหนก็อยู่ที่เส้นลายมือด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยถูกรางวัลใหญ่ๆ แต่ก็อย่าไปเน้นเรื่องหวยมาก ซึ่งก็พอสมควรพอนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ